การเติมน้ำยาหล่อเย็น Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ ค่าระดับของน้ำยา จะมีช่องบอก Upper และ Lower อุปกรณ์มีดังนี้ น้ำยา COOLANT กรวย และไขควง ให้เราทำการถอดแผ่นยางรองพักเท้า เราจะเห็นช่องสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นให้นำไขควง งัดซ้ายขวาให้ฝาเปิด เราจะเห็นลูกยางสีดำๆ ให้เราเปิดฝาขึ้นมา ให้นำกรวยกรองน้ำมัน ใส่ลงไปในหม้อพัก หลังจากนั้นให้เติมน้ำยาตามปริมาณที่กำหนด ค่อยๆเติมทีละนิดจนถึงระดับระหว่างกลางของ Upper และ Lower หลังจากที่เราทำการเติมน้ำยาเสร็จแล้ว ให้เราทำการนำฝามาปิด และประกอบแผ่นรองเท้ากลับคืนที่เดิม ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้น